วันศุกร์ที่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ เลติเซียแห่งสเปนและเฟลิเป้ที่ หก จะร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับโวโลดีมีร์ เซเลนสกีที่พระราชวัง อย่างไรก็ตามเนื่องจากความตึงเครียดในยูเครน ประธานาธิบดีจึงถูกบังคับให้ยกเลิกการเดินทางไปยังคาบสมุทรไอบีเรีย ตามที่เปิดเผยโดยวานิตาติสหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ของสเปน การเปลี่ยนแปลงในนาทีสุดท้าย ไม่กี่วันที่ผ่านมาพระราชวังหลวงของสเปนได้ประกาศการมาถึงของโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ในระหว่างการเยือนอย่างเป็นทางการครั้งนี้ ประธานาธิบดียูเครนจะต้องเข้าเฝ้ากษัตริย์เฟลิเป้ที่ หก และเลติเซียภรรยาของเขาแห่งสเปน สามีของโอเลนาเซเลนสกาได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันอย่างเป็นทางการซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาในเมืองซาซูเอลา ในวันศุกร์ที่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ระหว่างที่เขาไปเยือนคาบสมุทรไอบีเรีย โวโลดิมีร์ เซเลนสกียังได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเปโดร ซานเชส เพื่อลงนามข้อตกลงด้านความปลอดภัย อย่างไรก็ตามเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในท้ายที่สุดตามที่วานิตาติสเปิดเผยในวันพุธที่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เนื่องจากปัญหาด้านความปลอดภัยในยูเครน นักการเมืองวัย สี่สิบหก ปีจึงต้องการยกเลิกการเยือนของเขา แหล่งข่าวทางการทูตเน้นย้ำว่าสถานการณ์ที่ซับซ้อน ในประเทศของเขากำลังเผชิญกับการรุกของรัสเซียหลังจากสงครามที่ใช้เวลานานกว่า สอง ปีนั้นเป็นสิ่งที่เด็ดขาดสำหรับเซเลนสกี้ในการกลับคืนสู่ยูเครนต่อไป โดยไม่ปฏิบัติตามการเยือนที่เขาวางแผนไว้ด้วยโปรตุเกส เน้นย้ำแท็บลอยด์ภาษาสเปนตามข้อมูลล่าสุดจากแวนิเทช พระราชวังได้รับโทรศัพท์จากดิมิโทรคูเลบา รัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนหมายเหตุบรรณาธิการ ในเวลาเที่ยงคืนเพื่อประกาศข่าวร้ายในขณะนี้ยังไม่มีการกำหนดวันใหม่ในกำหนดการของเฟลิเป้ที่ หก และเลติเซียของสเปน เลติเซียแห่งสเปนและเฟลิเป้ที่ หก การสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายกับโวโลดีมีร์ เซเลนสกี้ เจ็ดเดือนผ่านไปนับตั้งแต่การพบกันครั้งล่าสุดระหว่างคู่บ่าวสาวกับประธานาธิบดียูเครนเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เลติเซียแห่งสเปนและเฟลิเป้ที่ หก ได้จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำสำหรับผู้นำยุโรปที่เข้าร่วมในการประชุมของประชาคมการเมืองยุโรป อี พี ซี การประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นในกรานาดาทางตะวันออกเฉียงใต้ของอันดาลูเซีย เป็นงานที่เห็นได้ชัดว่าโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ได้รับเชิญอดีตนักข่าวแข่งขันอย่างสง่างามสำหรับกิจกรรมทางการเมืองที่รุนแรงครั้งนี้ในโอกาสนี้ เลติเซียจากสเปนเลือกชุดจากดีไซเนอร์คนโปรดของเธออย่างแคโรไลนา เอเรราด้วยแขนสั้นและกระโปรงชั้นในพิมพ์ลายดอกไม้จับจีบชุดนี้เข้ากันกับรูปร่างเพรียวบางของราชินีได้อย่างลงตัว ผมสีน้ำตาลยาวของเธอดึงไปด้านหลังเน้นผิวสีแทนของเธอและดวงตาสโมกี้ของเธอมีความสุขมากที่ได้ต้อนรับโวโลดิมีร์ ซีลองซีเลติเซียและเฟลิเป้วิสละเวลาพูดคุยกับเขาการประชุมที่กล่าวถึงความเข้าใจอันดีระหว่างทั้งสองประเทศมากมาย